ตัวห้าวๆที่แบบขับอยู่แถวตลาดอ่ะเราเราเราต้องเอาเซตเรามาเว้ย
thank you เพื่อน
เป็นไงบ้าง
แต่เมื่อกี้มีคนปล้นกูนะเพื่อน
สวัสดีครับลุง
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวก่อน
เอาไอ้เหี้ยเรายังตีอยู่เหรอเนี่ย
เอาเซตเซตเรากลุ่มใหญ่อ่ะไปเอาเอาตัวหลุดพวกมันอ่ะ
พี่พี่เห็นทุกคนนิ่งปะ
ใช่ผมซื้อมาคือจริงๆอะผมจะซื้อไอ้นี่เว้ยไอ้คู่สีแดงอะที่มันเป็น Off-White เหมือนกันอะผมผมคิดว่าอย่างงี้เว้ยผมคิดว่าราคาของมันอะมันโดดไปไกลแล้วนึกภาพปะผมก็เลยไม่เลือกที่จะซื้อผมเลือกที่แบบราคาที่มันไม่ไกลมากแล้วเก็บไว้ประมาณแบบสองสามปีอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไปไกลไง เพราะเราเราซื้อไม่ทันแล้วไงตอนเขาเล่นกันตอนนี้มันจะมาแพงเนี่ย
รอส่งปลาให้พี่เอสกินอยู่นะครับ
เราส่งปลาให้กินอยู่นะปลาอะไรอ่ะส่งอะไรปลาอะไรมาปลาฉลามมีไหมปลาฉลามปลาฉลามขาวเนี่ยผมชอบกินมากนะสมัยเด็กๆไปกินกับพ่ออยู่ เนื้อฉลามขาวครับ ไปกินกับพ่อมาอร่อยดี ใช่พ่อพาไปกินตอนนั้นลงไปจับกันเลยสองคนอ่ะ พ่อผมบีบปากนะครับ
มีมีใครได้แบ่งคนไปดักจุดหรือยังล่ะ
กำลังไปช่วยกันดักอยู่ครับ
คนไปดักจุดได้เลย
เออมันเริ่มออกตู้แล้วนี่
ใช่ครับ
เริ่มเออกันไปแต่พักนึงละ
เออไปดักตามจุดให้หมดเลย
มันจะมีแบบบางกรุ๊ปที่เขาไปไอไอดอปด้วยพี่
ตกข้างในมันเหลือสองสองถุงเอง
ใช่ใช่เพราะว่าเขาเออหมดแล้ว
เออพี่แก๊งพี่เออไปคนหนึ่งนะพี่
ทำไมพวกมันกระจอกกันจังวะ
พี่เกียรตินะพี่
ใครนะ
เกียรติอ่ะ
อ๋อเจ็ตเหรอ
ตอนไหนอะตอนไหนอะ
ออกออกยังออกยังเจตตี้ออกตู้ยัง
น่าอันนี้ไม่ทราบครับแต่ติด
หลบหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ไม่ตอนตอนตอนที่อยู่ตู้ปลาเปล่า
น่าจะน่าจะใช่พี่น่าอยู่ตู้ปลา
ไอ้ไอ้กว่าไปกว่า
อ๋อปลาสลิดเหรอ เฮ้ยได้
ไม่มีคนเอาไปให้แล้วมั้งครับพี่
ได้ได้
ใช่ครับ พี่ลอง
ไม่มีเลยพี่ตรงเนี้ย
ว่าไง
ไม่กูตีอาวุธก่อนดีกว่ากูลืมตีอาวุธ ขาดอะไรวะเมื่อวานนี้กูงอมไปใช่ป่าวะ เมื่อวานนี้กูงอมเรื่องอะไรอะตีปืนเหรอ วันนี้เดี๋ยวรอบวกห้าเลยละกันถ้าว่างอยู่ทั้งวันแบบเนี้ยในเรเบลแล้วไม่ได้ออกไปไหนอะ เอออะไรอะดูดิ
ไหมครับ
เฮียอะไรติดเฉยทีเดียว มีมีเยอะแล้วอยากอยากรับไปเนี่ยเอ่อของไอเนี่ยไอไอไอต้มเจิด ไอต้มเจิดมันนี่ดิ อยากได้ไอ อะไรวะเอาช่าง
ไม่ได้ยินเสียงครับลุง ปากขยับครับ
ใช่หรอ
ไม่มีเสียงเลยครับ
อ้าวเฮียกูก็พูดต้องนาน ได้ยินปะ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
ครับลุง
อยากได้แร่แร่สีอ่ะต้มจืดมึงดูดิ silver แล้วก็
อ๋อมันมีมันมีแร่
สีเขียวอะ
ตีปืนเขียวกับ
ลงมา
เขียวเขียวกับขาวครับ
ต้อง
ต้องรับ
อีกรอบนะ
รับรับรับให้หน่อยรับให้หน่อยเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวรับ
เมื่อวานนี้ตีสามสิบทีแต่วันนี้ตีทีเดียวติดมึงงงปะบวกหนึ่งอ่ะ
จริงๆต้องจืดมีสูตรอยู่นะลุง
อุ้มอุ้มไว้คนหนึ่ง
ก็คือแบบว่ายิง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 ใน
ตัวไม่มีบัตรมาระวังเตรียมตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ครับ นี่มีบัตรประกันไหมพี่
พี่คนที่อยู่ข้างนอกเราเยอะ
ไม่มีไม่มีบัตรประกันไม่มีบัตรประกันมีปากหลาม
โอ้โหไม่มีบัตรประกันปืนนี่
แค่บัตรประกันปืน
อุ้มเปลี่ยนท่าอุ้มหน่อยเปลี่ยนท่าอุ้มหน่อยเดี๋ยวโดนใบเปลี่ยนท่าอุ้มหน่อยเปลี่ยน
ตรงนี้โดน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 
ธรรมดา
อันนี้อุ้มธรรมดานะอันเนี้ย
ยีท่ามันทีหลัง
เนี่ยเนี่ยอุ้มธรรมดาลองอุ้มดู
ไปเอามาจากในน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ยิงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ไม่ขวด
แบบว่าวันนี้ต้องจืดโดนแบบโพสทวิตด่าด้วยครับลุง
ด่าว่า
เขาด่าแบบว่าเอ่อ
อันนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษ
ต้องจืดแคปไว้อยู่
จืดต้มจืดมีเหล็กขายพี่ไหมครับพี่จะครับพี่ชุบพี่ชุบพี่หมดแล้ว
ไม่มีเลย
ฝากอุ้มหน่อยพี่ชายฝากอุ้มหน่อย
ดื้อจัด
ไว้เลยก็ได้นะครับ
อุ้มไปเลยพี่ชายเดี๋ยวไปดักจุดต่อ
ครับ เนี่ยในทวิตเดี๋ยวต้องจืดอันนี้ให้ดู มันเป็นชื่ออ่ะเนี่ยครับ
ไม่มีเลยครับ
มาเริ่มเลย
ที่ชุบเหรอครับมีอยู่อันเดียวในตัวนะครับเอาไปก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ
ได้ดูกันครับว่ามีหรือเปล่า
แต่ต้องจืดไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไปฟ้องพ่อมึงสิเหี้ย
ยิงทะลุอ่ะ เชี่ย แบบอะไรเอ้า
ดีครับ
พี่เป๊ปพี่เป๊ปมีพี่มี
เรียกว่าจริง ไปกูได้เพื่อน
อุ้ยเริ่มกลับมาแล้วบวกสอง
เขายังเขายังโพสต์ด่าเขายังโพสต์ด่าอยู่เลย
เดินไปดิ
ครับ
ครับ
เยี่ยมันไปจริง
มึงไปบอกตำรวจไซเบอร์ดิ
มานั่งนิ่งๆเถอะเพื่อน
นะเรื่องจริงจัดเนี่ยเห็นไหมเขาบอกไง
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าต้องจืดเลีย เจ เค อ่ะเนี่ยในทวิตอ่ะใช่
แล้วเลียมันปะ
นะ
เลียมันปะแบบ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 ของหมดแล้ว
นะครับกำลังรับอยู่ครับแต่ว่าแต่เขาบอกว่า ซี พี ซี ไม่มีใครขายเลยครับดู
ข่าวเจ็ดเยียเหรอข่าวเจ็ดเยียเหรอพอรู้เรื่องอยู่ครับเจ็ดเยียแต่ว่าแล้วแต่เขาตัดสินใจอ่ะผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะว่าทำไมเขายุบอ่ะไม่รู้เรื่องเพราะอะไรเหมือนกันครับที่เขายุบ
โอ้โหข้างนอกเขาบวกกันแล้วหรู
ข้างนอกบวกกันยับเลยอ่ะ
แต่ถามมองแต่แต่มองว่าเจ็ดเยียนี้กำลังแบบมาแรงเลยเนาะกำลังแบบเดินแรงฟอร์มแรงอย่างเงี้ยโอ้ยแต่เจ็ดเยียพิสูจน์มาเยอะแล้วสบายแล้วพวกไอ้หวังอะของจริงแล้วแค่ลูกพี่มันคนเดียวก็สุดๆแล้ว
ข้างหน้าไหม
แต่ผมหวังมันอยู่ว่าเจ็ดเยียแม่งเก่ง
อันนี้ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นก็หนีออกประเทศไปตั้งนานแล้ว
จะโถมนะตำรวจแม่งดันเข้ามาเยอะ
นี่เป็นไอ้หวังไง
ใครว่างๆมาช่วยมาช่วย
ฝั่งเขาก็อันนี้เหมือนกันก็มีประชาชนแจมได้แล้วเลเบล
ล่ำเลยน้อง
จีจี้
ว่าว่าว่า
เพนหมดแล้วพี่ขอเพนหน่อยพี่เป็นสาเหตุที่ผมไม่ออกไปผมจะตาย
เอาไงตอนนี้
นี่ครับพี่เอ่อสี่สามสามพี่
บัตรประกันอาวุธเฮ้ยใครมีบัตรประกันอาวุธบ้างอ่ะไอ้ต้มเจิดขอบัตรประกันอาวุธดิไอ้บัตรบัตรไอ้เนี่ยบัตรบัตรบัตร
ต่อตัวเตรียมอาวุธใช่ไหมครับแป๊บนึงครับลุง เหลืออันสุดท้ายแล้วครับเอ่อชุดสุดท้ายแล้วสี่สิบกระเป๋าแล้วครับลุง
อ่าแปดหกห้าแต่ผมมองว่าเจ็ดเยีย ควรได้ขึ้นจักรพรรดิก่อนนะ
ไม่รับตรวจเตรียมอาวุธอีกไหมครับ
ไม่ต้องละไม่ต้องละ ผมมองว่าเจ็ดเยียควรได้ขึ้นจักรพรรดินะครับผมมองว่ามันแข็งอ่ะ กำแพงเหรอ กำแพงไม่ได้ใหญ่นะสำหรับผมอะกำแพงเป็นแบบโคอีกับอินเวดอะไม่ได้ใหญ่เลยนะเว้ย ไม่ได้ผ่านมาได้สักหน่อย แต่กำแพง เจ เค แม่งไททันน่าจะยากเว้ย
เขาบอกขาวมีสี
กับ เอ แซ อะน่ายากหน่อยอะเพราะแม่งไททันไง
นี่พวกทวิตทำไงเนี่ย ที่ทำเกิด
อ่ะปล่อยมันไปนี่ น่าจะเอียงเดี๋ยวเอียงให้สุดเลย
เมื่อวานเมื่อเมื่อเช้ามันก็พูดว่า ซี พี โอ เอียง
เออถ้ามันคิดงั้นเดี๋ยวพอมัน ขอความช่วยเหลือเรา
แอดมินแบกด้าสตีนได้เฮียปรับเลทเหรอไอสัตว์ กระทืบแบกดีไม่ได้เฮีย
อุ้ยแต่
ว่าไงวะต้มเจิด
ครับลุง
ว่าแอดมินแม่งปรับเลทปะ
อ๋อโอ้ใช่ครับ
เนี่ยกูตีบวกสองแม่งโคตรยากเลยเฮีย
ลุงรู้จักเหลี่ยมพี่เอ็กไหมประมาณนั้นแหละ ช่วงนี้เลี้ยงแต่หมูอย่างเดียว
เออผมก็ไม่ได้ทำฟาร์มแต่ตังค์ไม่ได้ฟาร์มของเลย
เออลุงเอาแร่เขียวแร่เขียวกับไอ้นี่ใช่ไหมครับแร่ที่มันเป็นสีสีใช่ไหมครับ
ใช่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 
โอเค
เราก็ตรวจตีเอ้ยบวกสองตีแล้ว
เย้
ปิ้วเราไปเยอะเลยเราไปเยอะเลย กูรอบบวกห้าแน่ไอสัตว์วันเนี้ย
สู้ครับลุง
ตอนเราจะเข้าเด้อ
มึงบวกอะไรแล้วอ่ะเชอริฟ
ตำรวจอย่าเพิ่งยิงนะต้องจืด กับลุงกำลังตีปืนอยู่แป๊บนึง
ผมกันอยู่ครับลุงผมกันอยู่
โอ้ยพี่ผมยาผมหมดกับตลอนี่แหละพี่
เฮ้ยบวกสามติดเว้ยเฮียขอบคุณตัวตีมาหน่อยตีมาตีหน่อยตัวตีมาหน่อยตัวตีมาหน่อย
ซื้อตัวเตรียมอาวุธครับหรือใครบริจาคลุงให้หน่อยก็ได้ก็ดี
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
รถรถ
ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน
รถรถ
อยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
รถ เมดีให้กูไหม
ใครมีตัวเตรียมอาวุธขอซื้อต่อหน่อยได้ไหม
ไอ้ทุกคนทำตามกูทุกคนทำตามกูทุกคนทำตามกูเดินเดินเดินเดี๋ยวเดินเดินเดินตามกูมาเดี๋ยวเดินตามกูมานะทุกคนทุกคนฟังนะเดี๋ยวเดินตามกูมานะเดี๋ยวกูจะทำท่าแบบคุยตำรวจแล้วพวกมึงค่อยแทงโอเครอ
ได้ได้ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินรอก่อน
ยิงกดมันยิงกด
แป๊บนึงแป๊บนึงทำท่ายกมือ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 แต่ทำท่าคุยดิทำท่าไปเรียกดิทำท่าไปเรียกดิทำท่าไปเรียกดิ
ฮัลโหลครับพี่พี่เคพี่ฮัลโหลครับตำรวจ
ยกมือยังไงอ่ะยกมือยังไงอ่ะยืนยืนตรงนี้
ทำมือเป็นรูปตัวเองครับทำมือเป็นรูปตัวเอง
กดไม่ได้ไม่ได้รอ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 
ออกไปออกไปออกไป
บ๊อบบี้บุกบ๊อบบี้
เฮ้ยสัญญาณเราคือสัญญาณเราคือนกคูกนะถ้ากูพูดนกคูกก็ลุย
โอเคครับ
โอเคครับ
เคพี่เคพี่
โอเคครับพี่
เจรจาครับเจรจาหน่อยครับคุณตลอ
พี่เคพี่เคขอเจรจาหน่อยครับพี่พี่เคครับขอขอเจรจาหน่อยครับพี่
แล้วดูยกมือถืออาวุธกันทุกคนเลยเหี้ย
พี่พี่มาคุยกับลุงแล้วครับ
ใกล้มันจะเป็นกล้าเจรจาวะเนี่ย
ไม่ได้ยินอ่ะ
มันได้ยินครับตะโกนหน่อยครับตลอ
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ตอนนี้ตำรวจต้องตำรวจต้องการอะไรครับถ้าผมปล่อยไปเนี่ยให้ให้อะไรพวกผมครับ
หมายถึงปล่อยยังไงเอ่ย
ปล่อยศพอ่ะ
ถ้าปล่อยถ้าปล่อยศพ
ให้อะไรพวกผมครับอ่าแล้วยิงมาทำไมอ่ะอันนั้นไม่คุยนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงซีดไฟครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะยังไงนะคุณลุงขออีกที
ถ้าปล่อยศพให้อะไรพวกผม
ลุงอยากได้อะไรดีกว่า
เงินสักสองล้านได้ไหมครับ
กี่ศพครับ
ลุงครับมีเคสไม่มีบัตรประกันด้วยครับ
ใช่มีเคสงั้นห้าล้านครับไม่มีบัตรประกันด้วยนกคูกนกคูกนกคูกแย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 ก
เลยรอตัวนี้เลย
ก็พุ่งมาแล้วจ้า
ดันดันออกไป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 
ไป
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป
ดันละมาดันดอ
ดันเข้าไป
ตายไหม
ถอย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 มันออกไปมันออกไป
ถอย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 
ถอยถอยเล่นแถวนี้เล่นแถวนี้เล่นแถวนี้
สีซองผูกน้องมาดาน
เอาไอ้เหี้ยมึงไม่เอามันได้สัตว์มันวิ่งไปแล้วนั่นน่ะไอ้เหี้ย
ไกลเกินครับ
แล้วมึงได้เคป่ะมึงได้เคป่ะมึงได้ตัวสั่งป่ะ
ได้ได้
โอเคเอามันกลับไปเอามันกลับไปเอามันกลับไปเอากลับไป
ถอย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 
ถอยถอยถอยใหญ่เพื่อนตายใหญ่เพื่อนตายถอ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 ยใหญ่เพื่อนตายถอยถอยถอย
ไม่ได้ไม่ติดอ่ะ
มันเด้งดีมันเด้งดีเด้งดี
โอ้ครับตลอดเด้งหน่อยครับตลอดเด้งหน่อย
เร็วเร็วเอามาเอามาคนนั้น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 มาใหญ่รอดใหญ่รอดใหญ่รอด
ตายครับ
โอ้ยเอามา
เอ้าขอเพื่อน
อยากพูดอยากคุยกับพี่เคยังไม่อยากอยู่คนเดียว
อย่างฮา ยกมือ
นะครับ
อะไรนะ
ไอดีนะครับ
เอ่อ แปดหกห้าครับแปดหกห้า
เอียงก็เอียงให้สุดยิงแม่งให้หมดทุกคนตำรวจนั้น
อย่างโง่ไอ้เหี้ยยกมือแต่ถืออาวุธทุกคนน่ะไอ้สัตว์มึงว่าไงวะไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
นกนกฮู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 ก
ไอ้เหี้ย
นกฮูกนกฮูกชัดมากเลยลุงนกฮูก
อาวุธติดมือทุกคนเลย
ลืมตาสว่างเลยเมื่อกี้
เชเลฟเชเลฟอยู่ไหนเชเลฟ
ออกจากต้นไม้อะเมื่อกี้โอ้โห
อีกสามคนอ่ะ
เฮ้ยให้เกียรติผบหน่อย
เดี๋ยวผมเอาไปนู่นนะ
ตายไหม ตายครับ
มันอยู่ที่แหละมีตัวนี้
บีทีมันพิมพ์มาหาผมอยู่ไว้ผมควรจะอ่านดีป่ะวะ
พวกล้านตัวพวกล้านตัว
เดี๋ยวผมอ่านได้ฟังไว้มันพิมพ์มาว่าอะไรไป อ๋อนี่ไง ไม่แจ้งเหรอ
สามร้อยโลอยู่ เอ้า
ครับใครขายแร่สีฮัลโหลฮัลโหลใครขายแร่สีครับ ใครใครที่ขายแร่สีอ๋อ อ๋อ
ไอ้สามร้อยโล
เลขเอ่อหกสามหนึ่ง เรากระเป๋าอะไรมันมันเท่าไหร่คิดมาเลยครับ
ก่อนเนี่ยพี่
ได้ครับได้ได้ได้ขอบคุณครับ
ต้องไปหาเคสเพิ่มปะ
คิดมานะเพราะว่าเดี๋ยวต้องขอที่ลุง
ไม่มีใครไปดักอันนี้มัน
มีแร่สีขายนะคะพี่
ลุงลุงกระเป๋าแล้วครับได้แร่สีมาแล้ว
เอ่อกระเป๋าแปดหกห้าขอขออาหารด้วยจะตาย
ครับ
นี่ก็เนี่ยเลยบาก้า
เอารถเหรอ
มีเกาะอะไรยังเอาใช่ปะ มีเกาะไหมในตัว
thank you แดกแต่มาม่าไอ้เหี้ยช่วงนี้
เกาะอะไร
ใช่ครับช่วงนี้จนครับลุง
โป้เปล่าอะไรโป้
มีเหล็กไหมนะมีเหล็ก
กระเป๋าละกะกระเป๋าอะไร
เก้าเก้าหนึ่งสองนะ
พี่พาดูขับรถไปดูตรงที่
ไอแวนอยู่ไหนแวน
น่าจะตีติดยากมากเลยนะบอกนะ
อะไรนะ
กระซิบด้วยเด้อลุงอยู่ดีนะทุกคนผู้หญิงทั้งหลายทั้งแหล่
ไปไหนนะขออีกที มา
เฮ้ยติดปะเนี่ยเฮ้ยฮึบ ฮึบโอ้โหแตก บวกสาม
ลุงครับแร่ที่ซื้อตะกี้ทั้งหมดประมาณแปดหมื่นสี่ครับ
กระจอกมากน้องเลขอะไร
หกสามหนึ่งครับ ให้ให้รับต่อเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับลุง
รับมา
เหนื่อยแล้ววันนี้
ขอบคุณครับ
ลุงเอาตั๋วเตรียมอาวุธด้วยไหมครับ
เอาหมดเลย
ให้รับด้วยไหมโอเคครับ
เดี๋ยวจบนี้ทำมาคืนได้ไหม
โอเคโอเค
ขี่ไปฟาร์มกล้วยไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่กาชาจะมาอีกวะเฮีย ของผมต้องเต็มตัวตัวตีวุฒิหมด
แป๊บนึงครับลุงเดี๋ยวต้องจุดรับให้ครับ
ลุงเรียกอะไรนะ
นี่อย่าบอกนะที่ยืน
ลุงลุงเรียกอะไรนะครับ
แป๊บนึงนะครับเออเลขห้าหกเออแปดหกห้าครับแป๊บนึงผมเอาไอ้เหี้ยนี้ออกจากห้องก่อนไอ้สัตว์เหม็นว่า ปรับอากาศ ได้ปะ จะเป็นลมแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย